สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คเครื่องกัน ตัวนี้เครื่องลูกค้าโดนน้ำมานะ หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างมากที่สุด
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสิบสี่เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
ตอนนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ ตู้ชาร์จชาร์จเข้าสัญญาณซิมสัญญาณ ไวไฟ ขึ้นนะคะ ตัวนี้ไฟเข้า หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงกดได้นะคะ ปุ่มสั่นทำงานนะคะ
เช็ควิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหม วิดีโอกล้องหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเช็ควิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมเช็คเช็คเช็ค เช็ค เช็ควิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมเช็คเช็ควิดีโอกล้องหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเช็คเช็ควิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหม เช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหม
เช็คบันทึกวิดีโอ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตัวนี้สแกนนิ้วได้นะคะ ตัวนี้สแกนหน้าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกล้องหน้ากล้องหลังกัน ตัวนี้เป็นกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค
เลือก เอส เอส ที่ถูกคิดเงิน เช่น
ต่อไปกล้องหน้านะคะ
ข่าว
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้ แฟลชใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คบันทึกเสียงกัน เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค
อ๋อจอเป็นเส้นอยู่เลย
ที่เห็นเป็นคลื่นคลื่นจะเป็นเฉพาะในวิดีโอนะคะ
เครื่องนี้เคยซ่อมยังครับเนี่ย
แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นนะ
เครื่องนี้เคยซ่อมยังครับเนี่ย เคยแล้วครับ
แต่เราจะมาฟังกัน
เคยมาเปลี่ยนจอที่นี่ก่อน
เช็คบันทึกเสียงฮัลโหลได้ยินไหม
เปลี่ยนนานยัง
ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหล
น้ำน่าจะเข้าไปครับ
เช็คเช็ค บันทึกเสียงได้ยินนะคะ แล้วเราจะมาเช็คการโทรกัน
เดี๋ยวพี่เก็บใบนี้ไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเสร็จก่อนห้าโมงเดี๋ยวหนูไปแจ้งนะคะ
ตัวนี้เซ็นเซอร์ลูกค้าไม่ทำงานนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีแทคขอแนะนำช่องทางยกเลิกรับ เอส เอ็ม เอส เช็คยอด เปิดสายนัดชำระ
ลำโพงบนได้ยิน
เรียบร้อยค่ะ
การ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด ฟรีเบอร์เดียวจบได้ทุกบริการค่ะ ยกเลิก เอส เอ็มเอส
ลำโพงล่างใช้งานได
พิเศษโฆษณาที่ไม่ได้ส่งจาก
้
ดีแทค กดหนึ่ง ยกเลิกบริการ S
โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ